คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ๊จะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มาอยู่กันในหน้าเกมสาวถ้ำอีกแล้วนะ เมื่อวานก็อกหักจากสาวถ้ำนะครับ แต่ว่าไม่เข็ดรอบนี้เอาใหม่นะ กับช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์ของเรานั่นเองนะครับ แน่นอนก่อนที่เราจะไปเล่นเราก็มาดูในกลุ่มกันก่อนนะ นี่ไงมาแล้วมันเป็นเกมฮอตฮิตในกลุ่มจริงๆอ่ะพูดจิ๋วก็มานะเออสาวถ้ำก็ดี นี่นะครับเฮ้ยมากับนกโคตรเกลือ เอออ่ะคุณจ้างมันเตอร์นะครับ แจ้งเข้ามาก็คือ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีถึงเที่ยงโมงเอ้ยถึงเที่ยงห้านาทีนะค่าย พี จี ก็มีนี่เลยห้าเกมรอบนี้ ที่มากับนกสาวถ้ำพูดจิ๋วนะ เกม เกมเนี่ยที่ค่ายตาเดียวเนี่ยแล้วก็อาแปะนะครับส่วนค่ายjoker ก็นี่นะสามเกมนี้เลย ในกลุ่มก็ประมาณนี้นะครับ เริ่มเล่นไปแล้วนะ นี่นะครับอ่ะนี่ครับสามารถพูดคุยได้นะแลกเปลี่ยนเทคนิคกันได้เนาะเออตามกันได้ครับ ถ้าใครแตกเราก็ตามกันได้นะ ประมาณนี้อ่ะสำหรับรอบนี้เราจะมาจัดสาวถ้ำแก้แค้นหน่อย แก้แค้นแบบเร็วมาก จากอกหักเมื่อคืนรอบนี้แก้แค้นละ ไม่รู้จะแก้แค้นสำเร็จหรือเปล่านะ ในการเปิดดวงแรกของวันวันนี้ของผมไปครับ ลุย มาครับผมเอาทุนมาที่ห้าร้อยบาทนะ เบ็ดยี่
Okay.
นะวันนี้ต้องขยี้น้องสาวถ้ำสักหน่อย เปิดหัววันมาขอดีๆหน่อยแล้วกันนะ ขอกำไรไม่เยอะครับ ไม่รู้ว่าจะให้หรือเปล่า อุ๊ย ไอ้ม่วงแปดสิบบาท อู้มีวายสองตัวได้อยู่ ร้อยยี่สิบ เจ โอ้สิบ อืม ตกใจนึกว่าได้ ไอ้น้ำเงินนะเมื่อกี้อ่ะเฮ้ย ผักไอ้ม่วง เจ เค J ได้สวย A ช่องแรก มา อุ้ยได้คิว A J โอ้ยแต่ A ร้อยยี่สิบแปดเอ้ยสิบ มาดิ อุ้ย อะไร เสียดายวายนะ แต่ถือว่าโบบานะครับ เข้ามาก็โบบาอยู่ ยังไง อ๋อ โอเค ไอ้ม่วงช่องแรก อืม อุ๊ย เข้าเลยป่ะ มันต้องได้ มันต้องโดน scatter เออ เอาดิ ให้มันรู้ไป อู้ห้าตัว มา จัดสักหน่อย อุ้ย เสียดายอ่ะ สิบ โอ้ <laughs> อย่าเว้าเยอะนะ ยังไม่ถึงฤดูกาลเล่นว่าวนะ ถึงจะเล่นทุกวัน <laughs> อ่ะ โอ้ย เคเจดอกนี้ สามร้อยห้าสิบสอง ไอ้น้ำเงิน เค ช่องสาม เฮ้ย ห้าร้อยยี่สิบบาท
ว้าว
โอเค ขึ้นพันได้แล้วอ่ะ มา โอ้โห เฮ้ย เจ็ดร้อยยี่สิบสองบาทนะครับ
Okay.
อ่ะ ไม่เป็นไรของฟรีนะ โอ้โห ขึ้นพันมาได้ก็ถือว่าโอเคละ เจช่องแรก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอคอมโบโหดๆนะ แบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะอย่างเงี้ย ยาก ไหลนิดหน่อย ผักมา สิบ เจ ได้สิบ เจสอง เอหนึ่ง ผัก เคมา โอ้ ซื้อเลยหนึ่งเปิด มา นี้รอบนี้คือซื้อนะครับ
Okay.
ผมก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะ ก็คือซื้อ ซื้อเท่าที่มีอ่ะ มา เจ ลุ้น โอ้ยได้คิว ไอ้น้ำเงิน เค สวยเค ไอ้น้ำเงินมาปะ โอ้โห คูณสิบไปละตอนนี้ อุ้ย ผัก สิบเจช่องแรกอู้ ผักสวย โอเคถือว่าเจ็บไปเยอะค่ะโดนอะ แต่สี่รอบมันจะว่าวหมดเลยเหรอ ฮะสี่ทีเนี่ย ยังไง โอ้ย อีกสองยังไงเออเคสิบโอเคได้ทุนคืนเค พักอุ้ยแตกในป่ะ แตกในไปเลย โอ้ โอเคจบ กำไรที่นะได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับกำไรหนึ่งร้อยสี่สิบแปด
Okay.
ผมเพิ่มเบ็ดไปเลยนะ สี่สิบเบ็ดสี่สิบ ขอไม่เยอะอ่ะสักสองพันอ่ะเปิดหัววันมา เจ ยังไง อุ้ย หลายตัวชมพูด้วย ผักด้วยนะเมื่อกี้ เคไอแดง เอ้ย เคดิ สวย เอสวยสิบไอ้น้ำเงินยังไงต่ออู้ สี่ร้อยสามสิบ เชี่ยพักเอโอ้ย เฮ้ย โอ้โห มาดิสองพันหกสิบหกบาท พอ นะพอก่อน โอ้เราเอาเปิดแรกของวันแบบนี้ดีๆนะทรงดีๆหน่อยเผื่อว่า เรากลับมาเล่นอีกมันจะได้ นะ หรือว่ามีเรื่องวิชัยนะครับทุกคนพอแล้วนะผมพอละเอาทุนมาที่ห้าร้อยตอนนี้มี สามพันเอ็ด นะครับ กำไรก็ตีกลมๆมา สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะ เออพอดีกว่าตอนนี้ผมบอกเลยขึ้น สี่พัน ห้าพัน เหมือนเมื่อก่อนนะยากนะ พอครับ อ่ะก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยแล้วกันนะบอกไว้แล้วนะครับว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเมื่อวานผมก็เสียในช่วงแจ็คพอตนะครับวันนี้ก็ได้นะ ทุกอย่างมันมีได้มีเสียนะครับเล่นอย่างมีสติและระมัดระวังนะครับผม ถ้าสนใจเข้าร่วมกลุ่มก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูมาชมแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ